สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งวิธีในการดูแลบอนสีนะคะ นั่นก็คือการใช้มูลไส้เดือนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งจะพามาดูว่าเราใช้มูลไส้เดือนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ วิธีใช้มูลไส้เดือนให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยจะใช้สองวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือนำมูลไส้เดือนนะคะ มาผสมกับดินปลูกค่ะ นี่นะคะก็เป็นใบก้ามปูหมักนะคะ ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยเราก็นำมาผสมดินนะคะ อันนี้ก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะนำมูลไส้เดือนเข้ามาใส่ลงไปค่ะ อัตราส่วนนะคะก็จะเป็นดินผสมใบก้ามปูหมักสองส่วนนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนนะคะหนึ่งส่วนค่ะ อันนี้ก็เป็นมูลเราจะใช้มูลไส้เดือนครึ่งถุงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะผสมเขาให้เข้ากันค่ะ จากนั้นแล้วก็นำไปเปลี่ยนกระถางหรือว่านำไปปลูกบอนสีได้เลยค่ะ สูตรดินนี้นะคะจะช่วยให้เขาเนี่ยโตเร็วนะคะ แทงหลอดเร็ว แล้วก็ใบใหญ่ใบสวยต้นแข็งแรงนะคะ วิธีที่สองนะคะ เราจะนำมูลไส้เดือนเนี่ยมาใส่รอบๆกระถางค่ะ นี่นะคะใส่ไว้บนหน้าดินแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งต้นต่อหนึ่งกำมือค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะนำเสียมนะคะนำพลั่วอันเล็กๆเนี่ยมาพรวนดินให้เขาด้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้รดน้ำตามค่ะ อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวเรามารดน้ำตอนเย็นนะคะ นี่นะคะใส่ไปเลยค่ะ อันนี้สามารถใช้มือจับได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ พอเราใช้ดินที่ผสมมูลไส้เดือนปลูกแล้ว แล้วพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมูลไส้เดือนมาโรยรอบกระถาง อ่า โรยบนหน้าดินอีกเนี่ย ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ เห็นไหมคะ จะแตกพุ่มแตกกอแบบนี้เลยค่ะ แทงหนอดเร็ว โตเร็วนะคะ แทงหนอดเยอะ กัดสีสวยค่ะ ดูสิคะ ก้านแข็งแรงค่ะ เป็นพุ่ม นี่นะคะ แล้วใส่เนี่ยก็จะกัดสีสวยตั้งแต่ต้นยังเล็กๆเลย และนี่คือวิธีการใช้มูลไส้เดือนที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาในการดูแลบอนสีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆล่วงหน้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย